ดูตาดูตาทำดูตาโอ้ตาเอบเป็นต้นไม้แล้วครับตาเอบเป็นต้นไม้แล้วครับ ไม่มีใครเห็นตาครับ ดูพี่ติมเลียให้น้องครับ กัดน้องตาตบเลยนะอุ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆดูอะไรกันนี่ สองหนุ่มสองมุม สุดหล่อตาตี๋กับหนุ่มหล่อมาดเข้มครับเพื่อนๆนี่ต่างคนต่างอยู่หลังกำแพงกันครับ นี่ดูดิ เห็นไหมพอพ่อถ่ายนิ่งกิ๊บเลยครับเพื่อนๆตอนแรกเล่นตึงตั้งตึงตั้งกันพอถ่ายปุ๊บนิ่ง อายครับบอกว่าอายอาย FC ครับ FC จะว่าหนูซนเอา <laughs> แต่ต้าอยู่ในนี้ต้าอยู่ในนี้นี่ออกมาแล้วครับต้าน้อยออกมาแล้วครับนู่นดูนู่นแล้ว ดูเขาจะเล่นกับพี่ติมครับ นี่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 เล่นแล้วครับเล่นแล้วครับ จะเล่นกับพี่ติมเดี๋ยวพี่ติมตะคลุบแล้ว นี่ดิติมทำ ดูครับเพื่อนๆโอ้ สนุกกันใหญ่เลยสนุกกันใหญ่เลย ดู คู่ซีประจำบ้านเลยครับเพื่อนๆเห็นไหม เล่นกันตลอดเวลา เห็นนะน้องมีความสุขเราก็มีความสุขครับเพื่อนๆสุดยอดเลยครับ ดูตาดูตาทำดูตาโอ้ตาเอบเป็นต้นไม้แล้วครับตาเอบเป็นต้นไม้แล้วครับ ไม่มีใครเห็นตาครับ ดูพี่ติมเลียให้น้องครับ กัดน้องตาตบเลยนะอุ้ย ดูดูดู ดูข้ามไปอีกต้นหนึ่งครับข้ามไปต้นไปแอบครับไปแอบครับ นั่น ส่วนจริงๆครับเด็กคู่นี้ นี่พอเห็นแวบๆมันมีน้องน้อยอ๋อนี่ครับพี่อ้วน นอนมองน้องเล่นกันอยู่ครับ แล้วก็ นี่ครับคุณน้อย น้อยครับไม่ไปเล่นกับพี่อ่ะก็กับพี่ว่ากับน้องติมมาลูกนะ น้อยบอกหนูไม่เล่นแล้วครับพ่อ หนูเพิ่งกินอิ่มหนูอยากพักผ่อนนู่นครับพี่อ้วนก็จะมองน้องอยู่ครับนี่ เนาะยังสนเหมือนเดิมครับเพื่อนๆไปดูใกล้ๆกันครับ เห็นไหมทำอะไรกันครับฮะ คุณตาสนสุดครับนี่ ทำอะไรอ่ะโอ้โหวิ่งเข้านี้แล้ววิ่งเข้านี้แล้ว พี่ติมหาน้องครับพี่ติมหาน้อง สิ ดูพี่ดำเยียกนะครับพี่ดำเยียกโอ้โห สนจริงๆนี่มีกัน สนุกเขาแล้วสิอันนี้ สนุกกันมาก รักกันสุดๆเลย ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วครับเพื่อนๆนี่กระโดดใส่พี่ติมโอ้โหพังหมดต้า ก็ไว้กินนะลูกนะไม่ใช่ไว้เล่น ดูครับดูครับ ติมสอนน้องเลยลูก นี่ตะบัวตะบัวตะบัวพี่ติมตะบัวพี่ติมครับ <laughs> ตะบัวพี่ติมครับโอ้ตะบัวพี่ติมโป๊ะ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  <laughs> ดูครับ นี่โอ้ยล่วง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 กระถางครับล่วงกระถาง นี่ คึกตลอดคึกตลอดเวลาครับ ดูครับเพื่อนๆนี่ คืออะไรนักหนาลูกนะฮะตา ติมมา โอ้โหตะบัวพี่ติมดูดิ ดูตาตะบัวพี่ติมครับ คึกจริงๆเลยฮะลูกแมวเขานี่ลูกลิงนี่เขาบอกว่าเป็นลูกลิงนะเนี่ยไม่ใช่ลูกแมวนะครับฮะ ไม่ใช่ลูกแมวนะเนี่ยลูกลิงเลยครับ ลูกลิงนะครับลูกลิงน้อยครับว่าไงครับลูกลิงน้อย เข้าปรุงต่อครับ นี่ครับคุณติมน้องติมครับ ไงครับติม ติมเล่นกับลาต้าลูกติมเล่นกับลาต้าครับ จ้องอีกแล้วครับพี่ติมไปไหนนะพี่ติมไม่โผล่มาหาน้อง ครับเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่อง แมวยิ้ม channel นะครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวเราค่อยมาพบกับคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับลาต้าลาก่อนครับผมบ๊ายบาย